สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องหาอะไรทำดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารแบบ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
พิสดาร EP 2กันนะครับก็วันนี้นะครับก็มีมิเรนดานะครับกล่องสีส้มอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ มีอยู่ตามเซเว่นทั่วไปและร้านสะดวกซื้อทั่วไปกล่องละ220 บาทนะครับ3ขวด3บาทนะครับโอเคอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับก็เราจะเอา orange ball นะครับผสมกับโคลามิเรนดามิสกินรส มะนาวนะครับโอเคเราพร้อมมากินกันแล้วนะครับ
เด็กดีนะครับเจอขยะต้องทิ้งลงให้ถึงที่ครับ เอาบีบ
โอเคเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็นะครับ จะขยันนะมือผมสั่นไปหมดแล้วครับ
ฟังเสียงครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเคครับพอแล้ว ก็คือ
ก็แบบ
อย่าลืมกดติดตามช่องหาอะไรทำดีนะใครกด dislike กูจะตอนหำนะครับโอเคไป แล้วทำไงต่อครับ
ก็กินดิครับรออะไร
ตอนนี้ผมจะยังไม่มองกล้องนะครับเพราะผมคือคนดังนะครับ ก็คือ ผมกำลังโฟกัสตรงที่น้ำหยดตรงนี้นะครับก็คือโต๊ะตรงนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณ
มากินคนละคำ
ไม่ใช่ซื้อมาดิครับ
ใช่ครับ
ผมเอามาบริจาคให้โรงเรียนนะครับประมาณ
หนึ่งโต๊ะครับ
<laughs> เขาเรียกว่า
มาฉีกแบ่งกัน
ช่างมันละครับโอเค คนมาดูเสียงฉี่ครับ เหมือนถุงยางอนามัยเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับ ฉีกยากฉีกเย็นไม่เอาไปแดก
นี่นะครับก็สีมันจะเป็นแบบนี้นะ
ไม่สีส้มสีไข่สีไปล้างมือ
บอกรสชาติหน่อย
รสชาติเหมือนคนละบอลเลยครับ
ไอ้เหี้ยหมาไม่แดกครับไอ้สัตว์แม่งแบบ รสชาติก็ เค็มๆนะครับ ไม่เผ็ดมากไม่หวานมาก เผ็ดนิดๆนะครับ และเค็มมากครับ ใช่ครับ ก็คือ มิเรนดาตัวนี้นะครับ เอามาผสมกับไอ
โคลาบอล
โค orange ball นะครับก็ รสชาติก็ จะกลายเป็นหมาไม่แดกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกทีก็ขอลาไปก่อนแล้วไม่รู้เตรียมช่องอะไร
สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่อยู่เข้าที่ตลาดนะครับ
บอกก่อนรสชาติให้คะแนนเท่าไหร่
ผมให้คะแนน ประมาณ
ให้คะแนนรสชาติอะ
จาก
10 ถึง 10เลยครับ
ผมให้10 เต็ม 10เหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปที่เราขอลาไปก่อนแล้วเลยแล้วไป
สวัสดีครับ